สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนค่ะ สวัสดี ชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ แม่หมอช่อง Abundant Love Tarot วันนี้จะมาเปิดไพ่ให้คุณนะคะ ในชาวราศีมังกร การเงินการงานความรักของคุณจะเป็นเช่นไร เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์องค์ประจำตัวของข้าพเจ้าและขออนุญาตครูครูบาอาจารย์องค์ประจำตัวของผู้ที่มารับชมคลิปนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ตัวตนของคุณ หยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองนะคะ โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ เงินทองไม่ขัดไม่สน คุณจะ active เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวตนของคุณใต้สำรับนะคะ สำหรับ ราศีมังกร สำหรับราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน สิบใบเลยนะคะสำหรับราศีมังกรว่าจะมีสิ่งใดผ่านมาให้คุณรับรู้ในเดือน สิงหาคมบ้าง ดีร้ายอย่างไรออกมาตามหน้าไพ่นะคะ ใบแรกเป็นแปดดาบนะคะ แปดดาบคือความอึดอัดขัดเคืองนะจ๊ะ ความไม่ได้ดังใจ เดี๋ยวเราจะมาขยายให้นะคะ เดี๋ยวเปิดไปก่อน เจ็ดดาบนะคะ มีเรื่องอะไรที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับคนราศีมังกรนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมเนาะ อาจจะมีเรื่องให้คุณคิดกังวล คิดไม่ตก หรือปัญหาเข้ามาให้คุณ แก้ อัศวินถือดาบ คุณจะพุ่งทะยานก้าวไปข้างหน้า หนึ่งถ้วยนะคะ คุณจะได้รับคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดกับคุณ จัสติสนะคะ ความยุติธรรมนะคะ ขอให้คุณระวังนะคะ ระวังในการ ติดต่อสื่อสาร เกี่ยวกับการปกครอง เป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลให้ระวัง แต่ถ้าหากว่าขึ้นมาแบบนี้ก็น่าจะชนะคดีนะคะ เจ็ด เหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญ เงินทองมีให้คุณจับจ่ายใช้สอยนะคะ ไม่ขัดสนค่ะ ห้าถ้วยนะคะ คิดไม่ตกกับเรื่องความหลัง เรื่องครั้งเก่า เรื่องในอดีต The Wheel of Fortune ค่ะ จะมีโชคลาภการเปลี่ยนแปลงทั้งหน้าที่การงาน แล้วก็ชีวิตหลังจากนี้จะพลิกฟื้นนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีจ้า Queen of Cup Queen of Cup อุดมสมบูรณ์ ความสุข ความเป็นแม่ ความที่ต้องดูแล take care ผู้คนคือคุณทั้งหมดนะคะ ต้องดูแลใส่ใจครอบครัวคนรอบข้าง อุดหนุนดูแล ทุกๆช่องทาง สี่ถ้วย ความไม่ได้ดังใจของคุณบังเกิดกับคุณเนาะ บางเรื่องอาจจะไม่ได้ดังใจเนาะ เรื่องที่คุณมีปัญหา ก็ยังลังเลอยู่ ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำอย่างไรดีกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คดีความเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเรา ไพ่ใบนี้รู้เรื่องของคนอื่นเนาะ หรือคนที่นำความมาปรึกษาเรา เรารู้ความลับเขา กลืนไม่เข้าคายไม่ออก คือแปดดาบนะคะ ก็คือบอกไว้นะคะ อันนี้ก็จะมาขยายให้นะคะว่า แปดดาบใบนี้เป็นอะไรบ้าง จะมีสิ่งใดแก้ได้ไหม เป็นเรื่องลูกหลานบริวารไหมคะ ลูกหลานบริวารของคุณที่มีปัญหา หรือไปมีคดีความให้คุณแก้ และก็ยังแก้ไม่ตกนะคะ อาจจะมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาล คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องไปดูแลที่แคร์เนาะ ขยายออกมาเป็นลูกหลานบริวารนะคะ เดี๋ยวขอขยายอีกใบหนึ่งนะจ๊ะ ให้มันแน่ๆว่ามันคืออะไรนะคะ แก้ได้ไหม แฮงแมนนะคะ เป็นการรอคอยนะคะ รอคอยการตัดสินนะคะ อันนี้รอคอยการตัดสิน รอคอยปัญหาทุกอย่างว่าจะจบลงแบบไหนอย่างไรต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลา แต่ชีวิตคุณหลังจากนี้มันก็จะดีขึ้นพลิกฟื้นขึ้นนะคะ จากเรื่องที่ไม่ได้ดังใจหรือมีอะไรที่อึดอัดขัดใจมันก็ต้องใช้เวลาแก้ปัญหาทุกๆช่องทางนะคะ เงินทองของคุณไม่ได้ขัดสนแต่ว่าคุณจะมีเรื่องที่ไม่สบายอกสบายใจของคุณเข้ามาเหมือนเป็นวิบากกรรมเนาะที่เข้ามาของคุณในตอนนี้ ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต และการดำเนินชีวิตของคุณ อย่างมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด อ่ะอีกใบหนึ่งหลังจาก แฮงแมนเนาะ แม่หมอก็อยากให้กระจ่างเนาะ ว่าจะเป็นอะไรที่แก้ได้ขนาดไหน ให้คุณปล่อยวางนะคะ เรื่องที่เกิดมาทุกๆอย่าง ปัญหาทางออกของคุณจะแก้ได้จ้ะ แต่คุณต้องปล่อยวางทิ้งมันไป ทิ้งมันไปเนาะ อันนี้คือดวงชะตาราศีมังกรนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้แม่หมอก็จะมาเปิดไพ่ การเงินการงานความรักของคุณ อย่างละสามใบให้อีกนะคะสำหรับชาวราศีมังกร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ การเงินของคุณเป็น ไนท์ถือถ้วย ไนท์ถือถ้วยนะคะ การเงินของคุณ เป็นไนท์ถือถ้วย ใบต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นสองไม้เท้า ใบที่สามเป็นสเตนจ้า การเงินของคุณหลั่งไหลเข้ามาตามปากของคุณนะคะ ตามปากของคุณ คุณอยากได้สิ่งใด ขอให้คุณพูดจาแต่สิ่งที่ดีๆ เงินทองก็จะหลั่งไหลมาทุกๆช่องทางนะคะ การเงินของคุณหลั่งไหลมาทุกๆช่องทางเลยค่ะ ไม่ติดไม่ขัดนะคะ ไม่ติดไม่ขัด ไม่ติดไม่ขัดนะคะ การเงินของคุณไม่ติดไม่ขัดทุกๆช่องทางค่ะ ดีงามสำเร็จนะคะ แล้วก็จะมาเปิดความรักให้คุณนะคะ ความรักให้คุณเป็นยังไงคะ ความรักของคุณ การเงินแล้วเนาะ การงานเนาะ การงานนะคะ การงานของคุณเป็นคิง ถือดาบ เป็นอัศวิน ถือดาบ อัศวินถือดาบแล้วก็เป็น เก้า เก้าเหรียญนะจ๊ะ เก้าเหรียญ เป็นเก้าเหรียญ
บอกว่า ไอ้หมูป้าป้าอยู่นี่กันไง
เป็นเก้าเหรียญนะคะ ก็บอกว่า ช่วงนี้การเงินการงานของคุณดีมากนะจ๊ะ หยิบจับสิ่งใด การงานขยายทุกๆช่องทางค่ะ การงานขยายทุกๆช่องทางนะคะ ดีเลยค่ะ
เฮ้ยครับ
ดีค่ะ
ผมก็เข้ามาเมื่อกี้นี่ก็ไม่เห็นเจอ
ของมันนอนอยู่นั่นแล้วมั้ง
เราจะมาดูความรักกันเลยค่ะ ความรักของคุณเป็น The Star นะจ๊ะ ความรักของคุณเป็น The Star จ้า เป็นสิบดาบ The Star แล้วก็สิบดาบนะคะ ความรักของชาวราศีมังกร The Star แล้วก็สิบดาบ แล้วก็ King ถือไม้เท้านะคะ นี่เลยค่ะ ปัญหาของคนที่มีคู่จะจบแล้วนะคะ จากที่ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง หลังจากนี้ก็จะคุยกันดีงามขึ้นนะคะ ปัญหาของคนที่มีคู่จากที่เคย คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง หลังจากนี้ก็จะ หันหน้าเข้ามาปรึกษาหารือกันบ้างแล้วค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ จะหันหน้าเข้ามาปรึกษาหารือกันคือคุยกันรู้เรื่องขึ้นจากที่เมื่อก่อนหันหลังให้กันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ แล้วสำหรับคนที่ไม่มีคู่ตอนนี้นะคะ ก็อยู่สันโดษต่อไปก่อนเลย ช่วงนี้จะไม่มีสิ่งใดเข้ามาวอแวให้คุณ คือคุณไม่มองผู้คนที่จะเข้ามาเนาะ มองได้ก็ไม่ถูกใจสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ดวงสันโดษนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ แล้วก็มีสิบดาบเข้ามาเนาะ ก็คือยังไม่ถูกอกถูกใจใครที่เข้ามาหาคุณก็ไม่ค่อยจะร้อยเท่าไหร่ คือคุณไม่ร้อยในที่นี้หมายถึงคุณไม่เหมาะใจที่จะ เปิดใจรับเขาหรือ ไม่ เขาเรียกอะไรอะไม่สนใจในเรื่องคู่สักเท่าไหร่เนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ แต่ตอนนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ขอให้คุณ มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิต ขอให้คุณเติบโตและมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณนะคะที่ได้มาอ่านไพ่ให้กับทุกๆคนนะคะสำหรับ ชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ